บทที่ ยี่สิบห้า ไม่ยอมเสียเปรียบ วันนี้เกิดเรื่องใหญ่ในหมู่บ้านต้าตง ครอบครัวเศร้ากำลังแยกบ้าน เศร้าฉีไห่ไม่อยู่แล้วบุตรชายคนโตอย่างเศร้าตงจึงเป็นตัวแทนแห่งบ้านรองทำเรื่องแยกบ้าน แม้ว่าสะใภ้ใหญ่เศร้าจะพยายามยกเหตุผลมากมายมาอธิบายแต่ใครบ้างจะไม่เข้าใจเรื่องราวตรงหน้า ทุกคนก่นด่าว่าพวกเขาใจดำไม่มีสามัญสำนึก มีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้ได้ก็ล้วนมาจากเงินทองของเศร้าฉีไห่ พอเศร้าฉีไห่ตายก็เตะลูกๆของเขาออกจากบ้าน ใจร้ายใจดำ พวกเด็กห้าคนชีวิตหลังจากนี้คงไม่รอดแล้ว ผู้อาวุโสในหมู่บ้านมาช่วยเกลี้ยกล่อมพวกเขายังส่งคนไปตามเศร้าฉีหยางให้มาช่วยประนีประนอมเพื่อให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เมื่อเศร้าฉีหยางกลับมาถึงทุกคนหวังว่าเขาจะสามารถห้ามทัพได้ แต่นึกไม่ถึงว่าเขากลับพยักหน้าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ แยกบ้านก็แยกเถอะ ผมเองก็จะแยกด้วย อีกหน่อยผมจะอยู่กับพวกเขา เศร้าฉีหยางไพล่ตามองพี่ชายใหญ่เศร้าอย่างเย็นชา ขอให้นับจากนี้พี่ใหญ่อย่านอนฝันร้ายก็แล้วกัน เจ้าหลานร้องด่า แกพูดบ้าอะไรของแก แกลืมแล้วเหรือว่าพี่ใหญ่เลี้ยงพวกแกมาขาเขาถึงมีสภาพแบบนี้ ทำไมแกถึงได้อกตัญญูอย่างนี้ พูดแบบนี้กับพี่ใหญ่ของแกได้ยังไง พอได้แล้ว เศร้าฉีหยางทนไม่ไหวพรั่งพรูความในใจที่เก็บกดมานานปี ผมได้ยินคำพูดพวกนี้มาหลายปีจนเอียนแล้ว วันๆบอกแต่ให้ผมกับพี่รองขอบคุณพี่ใหญ่ทดแทนบุญคุณพี่ใหญ่ ผมรู้ว่าเมื่อก่อนเขาลำบากมากพวกเราก็ซาบซึ้งมาตลอด ไม่ว่าแม่จะลำเอียงแค่ไหนพวกเราก็อดทน หลายปีมานี้พี่รองส่งเบี้ยเลี้ยงกลับมาให้แม่ทั้งหมด แต่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องมีขีดจำกัด เขาลำบากก็ลำบากอยู่สามปี พอหลังจากขาบาดเจ็บแล้วก็เป็นพี่รองที่รับช่วงต่อ หลายปีมานี้เป็นพี่รองที่หาเลี้ยงพวกเราทุกคน ถึงตอนนี้ต่อให้บุญคุณยิ่งใหญ่เทียมฟ้าก็ชดใช้หมดแล้ว ความขมขื่นทุกตรมมาตลอดหลายปีระเบิดออกมาทั้งหมดในเวลานี้ เศร้าฉีหยางไม่ได้เลอะเลือนเขาจำแจ้งมาตลอดสองปีนี้ เจ้าหลานลำเอียงส่วนพี่ใหญ่ที่ดูซื่อตรงใจดีเคยดีต่อพวกเขาได้เปลี่ยนไปนานแล้วโดยเฉพาะหลังจากมีครอบครัวเป็นของตัวเอง คนอื่นเกลียดการถูกคนเรียกว่าขาเป๋มากที่สุดแต่เขากลับไม่ถือสาแม้แต่น้อย ขาเป๋ข้างหนึ่งแลกกับการที่พี่รองและเขาต้องคอยชดเชยให้ทุกอย่างตอบแทนบุญคุณไปชั่วชีวิต เขาเคยอดทน แต่ไม่ได้คิดจะยอมทนไปตลอด ความขัดแย้งในสกุลเศร้าวันนี้ถูกเปิดเปลือยออกมาทั้งหมดการแยกบ้านย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ แผนการเดิมของบ้านใหญ่ย่อมต้องเป็นพวกเขาที่ได้ครอบครองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านที่นาหรือที่ดินบนภูเขา แต่มู่จิงเจ๋อจะยอมให้เขาสมใจได้อย่างไรกัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกคิดบัญชีอย่างถี่ถ้วน บ้านใหญ่ยังโต้แย้งว่าพวกเขาเป็นคนสร้างบ้านหลังใหม่ เรื่องนี้ทำให้ทุกคนหัวเราะฟันแทบร่วง อย่างพวกเขาสองคนน่าหรือจะมีความสามารถอะไรมาสร้างบ้านได้ ใครบ้างไม่รู้ว่าลูกๆของพวกเขาได้กินอะไรสวมเสื้อผ้าแบบไหน เงินทุกเหมาล้วนเป็นเงินของเส้าฉีไห่ สิ่งที่มู่จิงเจ๋อต้องการในตอนนี้คือการแย่งชิงทรัพย์สินมาให้เด็กๆให้มากที่สุด เธอจึงต้องทุ่มสุดกำลัง สุดท้ายอาศัยฝีปากคมกล้ากับท่าทีแข็งกร้าวไม่เป็นรองใครยื้อแย่งผลประโยชน์ที่เด็กๆควรได้รับมาจนได้ การแยกบ้านไม่ได้เป็นไปตามที่จินตนาการไว้ เจ้าหลานและบ้านใหญ่โมโหแทบตาย เมื่อก่อนเจ้าหลานมีสิทธิ์ขาดในทุกสิ่ง เส้าฉีหยางไม่เคยขัดเธอ แม้พวกเด็กๆจะฉลาดแค่ไหน แต่อย่างไรก็ยังเป็นแค่เด็ก พวกคนในหมู่บ้านเห็นเรื่องราวอยู่ในสายตา แต่รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองจึงไม่อยากเปลืองตัวมายุ่งกับเรื่องในบ้านของผู้อื่น หลักๆเป็นเพราะแม่ของเด็กๆไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ไม่มีญาติฝ่ายแม่มาช่วยเป็นปากเป็นเสียงพ่อของพวกเขาก็จากไปแล้วจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเสียเปรียบ แต่วันนี้ที่นี่พวกเขามีมู่จิงเจ๋อ ทุกสิ่งย่อมต่างออกไป มู่จิงเจ๋อเป็นคนยืดได้หดได้ร้องให้ได้อาละวาดเป็น แล้วยังกล้ายืนกรานไม่ยอมให้ฝ่ายของตนเสียเปรียบง่ายๆ ที่สำคัญยังมีกำลังเสริมเป็นหลี่เจาตี้ ท้ายที่สุดสถานการณ์จึงพลิกผัน แม้ว่าเจ้าหลานกับบ้านใหญ่จะโวยวายบอกว่าไม่เหลือเงินแล้ว จะให้แบ่งเงินกันได้อย่างไร บ้านใหญ่หลังนั้นตีให้ตายพวกเขาก็ไม่ยอมให้ สุดท้ายจึงยอมยกที่นากับที่ดินบนเขาส่วนหนึ่งให้เด็กๆทั้งห้าคน เด็กๆยังเล็กทำนาไม่ได้ แต่ต่อไปสามารถให้คนในหมู่บ้านเช่าที่ดินได้ เมื่อมีผลผลิตพวกเขาก็ไม่ถึงกับอดตาย อย่างไรก็ยังมีเส้าฉีหยางคอยดูแลอยู่ข้างๆ ย่อมมีความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เส้าฉีหยางเองก็ไม่ได้เสียเปรียบมากเกินไป บ้านใหญ่ตัดใจจ่ายเงินไม่ลงและหักใจจากบ้านหลังใหญ่ไม่ได้ด้วย สุดท้ายก็เลยไม่ได้ส่วนแบ่งที่นาเลย ได้แค่ที่ดินบนเขาจำนวนหนึ่ง แต่นั่นก็เหมาะสมกับสิ่งที่พวกเขาเลือกแล้ว ฉากการแยกบ้านที่ขาดไม่ได้ในนิยายย้อนยุคจึงปิดฉากลงด้วยประการฉะนี้ ละครแยกบ้านปิดม่านลง คนในหมู่บ้านมองเศร้าตรงใหม่อย่าเห็นว่าเป็นเด็กเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต่อไปเด็กพวกนี้จะไม่ใช่ย่อยรอจนพวกเขามีอนาคตสดใสแล้วพวกบ้านใหญ่จะเสียดายเอง แม้แต่สายตาที่มองมู่จิงเจ๋อยังเปลี่ยนไปไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเพราะมู่จิงเจ๋อใกล้แต่งงานออกไป จึงรู้สึกผิดในใจลุกขึ้นสู้เพื่อผลประโยชน์ของลูกเลี้ยงหรือไม่ แต่ถึงอย่างไรก็ทำได้ไม่เลวเลย พวกเขาก็เพิ่งได้เห็นฝีปากระดับพระกาฬของมู่จิงเจ๋อเป็นครั้งแรก ไม่ร้องไห้ไม่เอะอะโวยวายไร้เหตุผล แต่พูดอย่างผ่าเผยตรงประเด็นกดดันจนฝ่ายตรงข้ามหายใจแทบไม่ออก ดูแข็งแกร่งกว่าหลี่เจ้าตี้มาก หลังแยกบ้านกันเสร็จแล้ว มู่จิงเจ๋อรีบผลับไปทำอาหารให้เด็กๆที่อดหลับอดนอน หลังจากนี้บ้านที่พวกเราอยู่จะคือบ้านของพวกเรา พวกเราไม่ต้องถูกไล่ออกจากบ้านแล้วใช่ไหมคะ หลังกินข้าวเสร็จเสียวเป่ยถามเสียงคึกคักเพื่อความมั่นใจ ใช่พี่บอกหลายทีแล้วนะ เศร้าหนานหยอกล้อเศร้าเป่ยด้วยสีหน้าที่มีความสุขมาก สภาพจิตใจของเด็กๆไม่เลวเลย หลังจากนี้พวกเขาจะไม่ต้องถูกพวกเศร้าฝูขู่ว่าจะโยนพวกเขาออกจากบ้านแล้ว ไม่ต้องทนถูกพวกเขารังแกทุบตี ไม่ต้องกลัวว่าจะอดตายธัญพืชพวกนั้นจะเป็นของพวกเขา บนโต๊ะอาหารคึกครื้นรื่นเริงหาใดเปรียบราวกับวันประกาศอิสรภาพ แม้ว่าเศร้าฉีหยางจะเสียใจอยู่บ้างที่ต้องแยกบ้านเสียใจที่ครอบครัวของพวกเขาต้องเดินมาถึงจุดนี้แต่หลังจากทำใจได้แล้วหัวใจก็ผ่อนคลายลงอย่างรวดเร็ว ชีวิตที่ยามหลับฝันเขาก็ยังปรารถนาไม่ใช่แบบนี้หรือไง เมื่อเขาคิดถึงตรงนี้ก็กระหวัดถึงมู่เสวี่ยโดยไม่รู้ตัว เมื่อวันเขาเจอมู่เสวี่ยแล้วและได้เห็นท่าทีของถังมั่วหลิงที่ยืนอยู่ข้างเธอหากเป็นเมื่อก่อนเขาคงต้องเจ็บช้ำเกินจะทานทน แต่เดี๋ยวนี้เขากลับไม่ทรมานถึงขนาดนั้นแล้ว เพียงแค่เจ็บๆชาๆเป็นเพราะเขารู้แล้วว่าระหว่างพวกเขาเป็นไปไม่ได้ เป็นเพราะพี่รองมู่เสวี่ยถึงไม่คิดรับรักเขา วันนี้เธอได้เจอคนสกุลถังนั่นแล้วระหว่างพวกเขาเหมือนอยู่กันคนละโลก โลกของเขาตอนนี้ เศร้าชีหยางเหลือบมองมู่จิงเจ๋อแวบหนึ่งแล้วหลบตาอย่างรวดเร็ว หัวใจค่อยๆจมดิ่งลง พี่สะใภ้รองจะแต่งงานแล้ว ภายในใจเศร้าชีหยางมีความรู้สึกอึดอัดที่ไม่กระจ่างและยากอธิบาย ขณะที่คนในหมู่บ้านล้วนรอดูวันที่มู่จิงเจ๋อจะแต่งงานใหม่ วันนี้มู่จิงเจ๋อและหลี่เจาตี้ออกจากบ้านตั้งแต่ยังฟ้ายังไม่ทันสางลากเกวียนจะไปขายซาลาเปาในตัวอำเภอ ขายซาลาเปา เมื่อแน่ใจแล้วว่ามู่จิงเจ๋อกำลังเปิดร้านขายซาลาเปาจริง ในที่สุดชาวบ้านก็เชื่อแล้วว่าเธอไม่คิดจะแต่งงานใหม่จริงๆมีคนในหมู่บ้านไม่น้อยเคยไปขายของในตัวอำเภอบ้างขายฟืนบ้างขายมันฝรั่งที่มีอยู่ในบ้าน ยังเคยขายถ่านที่เผาอยู่บนเขา แต่ไม่มีใครเคยขายซาลาเปา เมื่อได้ยินว่ามู่จิงเจ๋อถึงกับไปลำบากขายซาลาเปา ทุกคนพากันส่ายหัวไม่ได้คิดว่าจะไปได้ดีแม้แต่น้อย ขายไม่ออกละสิ ขายไม่ดีสินะ ไม่ว่าพวกเขาจะทักยังไงแผงขายซาลาเปาของมู่จิงเจ๋อยังคงเปิดตัวอยู่ดี ได้ทำเลไม่ค่อยดีแล้วยังมีร้านขายซาลาเปาอยู่ก่อนแล้ว ตอนแรกที่เปิดร้าน ไม่มีลูกค้ามาถามหรือแสดงความสนใจเลยหลี่เจาตี้ย่นคิ้วหน้าหมอง เมื่อมู่จิงเจ๋อเห็นคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วจึงเริ่มตะโกนขาย ขายซาลาเปาจ้า ซาลาเปาลูกอวบๆหอมหอมแป้งนุ่มอร่อยไส้เยอะ มีทั้งไส้เห็ดหอมไส้ผักกาดดงแล้วก็ไส้หวานเลือกได้ตามใจชอบเลยจ้า บทที่ยี่สิบหก เส้าซีถูกตี ไส้เห็ดหอมและไส้ผัดกาดดงผ่านการผัดมาแล้วผัดจนหอมกรุ่น แม้ไม่ใช่ซาลาเปาไส้เนื้อสัตว์แต่ก็ลูกโตแล้วยังราคาถูกกว่าไส้เนื้อ หลายคนได้ยินมู่จิงเจ๋อร้องขาย เมื่อเห็นหน้าตาน่ากินมากก็เข้ามาลองซื้อกัน ถ้าแม้แต่ถังมั่วหลิงยังติดใจอยากกินอีกครั้ง รสชาติย่อมไม่ได้นอกเสียจากคนที่ไม่ชอบซาลาเปาไส้ผักเป็นพิเศษ คนที่เหลือต่างชื่นชมว่า อร่อย หากคุณรังเกียจว่าหมั่นโถไม่มีรสชาติก็สามารถใส่เต้าหู้ยี้ได้ เต้าหู้ยี้ทำเองเมื่อกินเข้าคู่กันยิ่งอร่อย คนที่มาตลาดเป็นคนจากหลายหมู่บ้านเสียงร่ำลือบอกเล่ากันปากต่อปากเธอรู้จักฉันฉันก็รู้จักเธอ แม้แต่คนที่ตัดใจซื้อของคนอื่นกินไม่ลงแต่เมื่อได้ยินว่าอร่อยมากก็ยังอยากมาลองซื้อกิน ถึงช่วงบ่ายขายได้ไม่เลวเลยขายซาลาเปาที่เตรียมมาขายออกทั้งหมด นอกจากคนขายซาลาเปาอีกเจ้าที่มองพวกเธอตาเขม็งแล้ว คนอื่นก็ค่อนข้างดีกับพวกเธอ หลี่เจ้าตี้ไม่คิดว่าจะสามารถขายได้จริงๆ เธอตื่นเต้นจนไม่บ่นให้มู่จิงเจ๋อแต่งงานอีก ถ้าครั้งหน้ามาขายที่ตลาดแล้วขายได้ดีอย่างนี้ ตลอดปีคงหาเงินได้ไม่น้อยเลย ค่ะ ตลาดที่อยู่ใกล้ๆก็ไปขายได้นะ ตลาดในชุมชนใกล้กันก็สามารถไปได้ แต่ระยะทางยิ่งไกลออกไปอาจต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าหนึ่งชั่วโมง อย่างไรก็ตามในสายตาชาวนาอย่างพวกเขาระยะทางแค่นี้จะนับเป็นอะไรได้ หลี่เจ้าตี้โบกมือทันที งั้นไปขายกันเถอะ การเหนื่อยยากขายซาลาเปาตั้งแต่รุ่งสางถึงดึกดื่นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ลากรถสามล้อที่ทำขึ้นเองฟ้ายังไม่ทันสว่างก็ออกจากบ้านแล้ว จนฟ้ามืดแล้วถึงค่อยกลับมา ตอนนี้อากาศยังอบอุ่นอยู่หากว่าเป็นฤดูหนาวคงแข็งตายไปแล้ว บวกเวลาเตรียมของด้วยแล้ว สองวันมานี้ได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่หลี่เจ้าตี้ไม่อดครวญไม่กลัวลำบาก ทำอะไรบ้างไม่ลำบาก ทำนาทำสวนยิ่งเหนื่อยกว่านี้อีก ขายซาลาเปาได้ตั้งเยอะขายซาลาเปายังได้นั่ง แล้วยังสามารถหาเงินได้ดีกว่าทำงานในนาเยอะเลย ถ้าครั้งหน้ามาขายที่ตลาดแล้วขายดิบขายดีอย่างนี้ ตลอดปีคงหาเงินได้ไม่น้อยเลย มู่เถิงเห็นพวกเธอตรากตรำจึงช่วยเป็นลูกมือ มู่หานก็อยากช่วยอีกแรง แม่หลังจากนี้ถ้าหนูงานยุ่งมาเปิดร้านด้วยไม่ได้ แม่ก็มากับพ่อนะแม่ทำต่อนะคะ เมื่อหาเงินได้บ้างแล้วมู่จิงเจ๋อก็หาเวลาเข้าเมืองไปซื้อของ เธอซื้อผ้ามาจำนวนหนึ่ง เตรียมการจะตัดเสื้อผ้าใหม่ให้เด็กๆอีก พวกเขามีอยู่แค่ชุดเดียวแล้วก็ไม่มีให้เปลี่ยน รองเท้าก็ด้วยเด็กๆโตขึ้นรองเท้าที่ใส่ก็กับแล้ว หนนี้มู่จิงเจ๋อไม่ลืมซื้อผ้ามาตัดชุดให้พวกหลี่เจ้าตี้ด้วย ก่อนหน้านี้หลี่เจาตี้เคยชมเสื้อผ้าของเด็กๆเธอชื่นชมปนอิจฉาครั้งหนึ่งแต่มู่จิงเจ๋อจดจำไว้อยู่ในใจ รู้สึกผิดที่ไม่ได้ตัดเสื้อให้พวกเขาด้วยมาตลอดไปซื้อของในเมืองเที่ยวหนึ่งเงินที่หามาได้จากการขายซาลาเปาก่อนหน้านี้ก็ถูกใช้จนเกือบหมดแล้ว แต่ก็ไม่เสียเที่ยวสักทีเดียวมู่จิงเจ๋ออาศัยการออกแบบที่ประดับผมอันใหม่เริ่มเจรจาธุรกิจไว้ หลังจากนี้ทำที่ประดับผมมาส่งเธอก็หาเงินได้แล้ว เธอทำที่ประดับผมไปพลางขายซาลาเปากับหลี่เจาตี้ได้สองวัน จากนั้นมู่จิงเจ๋อก็ตัดสินใจไม่ไปขายซาลาเปาชั่วคราว แม่อีกหน่อยแม่ไปขายซาลาเปาพร้อมกับพ่อนะคะพวกแม่ขายจนคุ้นเคยแล้วแม่เองก็ทำซาลาเปาได้แล้วหนูไม่มีแรงแล้วจริงๆกิจการขายซาลาเปาเดิมทีก็เหมาะกับสองสามีภรรยามากกว่าอยู่แล้ว ลูกไม่ว่างเดี๋ยวพ่อช่วยก็ได้ธุรกิจอันนี้ใช้ได้เลยนะต่อไปลูกต้องทำต่อมู่เถิงใคร่ครวญถึงวันข้างหน้า พ่อคะเพราะธุรกิจใช้ได้พ่อกับแม่ถึงควรทำต่อให้ดีสิ่งที่มู่จิงเจ๋อแอบพูดต่อในใจคือจะได้ไม่ต้องทนรองรับโทสะแม่เฒ่ามู่อย่างทุกวันนี้ หนูยังมีธุระต้องทำอีกหลายเรื่องที่สำคัญคือเวลาหนูไปแล้วปัญหาคืออาหารการกินของเด็กๆไม่อาจปล่อยให้พวกเขาอุ่นซาลาเปากินไปตลอด พวกเซาตงไม่ได้คิดมากมีซาลาเปากินก็ดีมากแล้วแล้วซาลาเปายังอร่อยแต่มู่จิงเจ๋อรู้สึกว่าไม่ดีมาก ระยะนี้เธอกับพวกเขาเข้ากันได้ดีเสียวเป่ยสนิทสนมกับเธอมากที่สุด ท่าทีของเซาตงก็เปลี่ยนไปเซาหนานเองก็กลับมายิ้มได้อีก คนเดียวที่ไม่เปลี่ยนไปมากนักคือเซาซี เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาเย็นชารู้สึกว่ามู่จิงเจ๋อมีความคิดล้ำลึกใช้วิธีซื้อใจคน ถ้ามู่จิงเจ๋อรู้ว่าเซาซีคิดกับเธอมากมายปานนั้นคงได้หัวเราะออกมาแล้วความคิดล้ำลึกซื้อใจคนอะไรกันที่จริงแล้วเธออยากมีความสามารถแบบนั้นจริงๆเสียวอูระวังอย่าล้มนะหลังมู่จิงเจ๋อทำอาหารเที่ยงแล้วก็เห็นเศร้าจงกำลังวิ่งไล่ลูกเจี๊ยบจำนวนมากออกนอกบ้าน เธอรีบร้องเตือน หลังจากคุ้นเคยกันแล้วในที่สุดเศร้าจงก็ไม่ผลักใส่มู่จิงเจ๋อถึงขนาดนั้นแล้ว พอได้ยินก็รีบพยักหน้าหงึกงัก ช่วงนี้เศร้าจงสดใสขึ้นกล้าหาญกว่าเดิมแต่ยังไม่อ้าปากพูด มู่จิงเจ๋อคุยกับเขาไม่น้อยเลยเพื่อชักจูงให้เขาพูดแต่ไม่ได้ผล มู่จิงเจ๋อก็รู้ว่าไม่อาจเร่งร้อนกดดันเศร้าจงมากเกินไปได้แต่หยอกล้อกับเขา เสียวอู่จะเธอลองนับดูว่าลูกเจี๊ยบมีกี่ตัว ลูกเจี๊ยบตัวเหลืองนุ่มนิ่มเพิ่งฟักออกมาไม่นานพอโตแล้วก็จะสามารถออกไข่ไว้ให้คนในบ้านกินได้พอดี หลี่เจาตี้มอบแม่ไก่ไว้ฟักไข่ให้เธอโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้พวกมันเป็นเพื่อนวิ่งเล่นที่เสียวอู่ชอบที่สุดทุกวันคอยวิ่งไล่เขาโปรยอาหารให้พวกลูกเจี๊ยบตอนเช้ากับเย็นวันละสองเวลา เขารู้ว่ามู่จิงเจ๋อไม่ชอบขี้ไก่แทบไม่ให้ลูกเจี๊ยบเข้ามาในลานบ้านและตัวบ้านเมื่อเห็นว่าสกปรกก็จะทำความสะอาดเรียบร้อย มู่จิงเจ๋อมอบหน้าที่ให้เขานับจำนวนลูกเจี๊ยบเมื่อหนูน้อยได้ยินแล้วก็นับอย่างละเอียดเขานับเลขเป็นไม่นานก็นับเสร็จแล้วไปอยู่ตรงหน้ามู่จิงเจ๋อชูมือขึ้นมายกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วเพื่อบอกว่าลูกเจี๊ยบมีสิบสองตัว เสียวอู่ไร้กาจจริงๆพวกพี่ๆกลับมากันแล้วไปกินข้าวกันก่อนเถอะ จากนั้นมู่จิงเจ๋อก็ค้นพบว่าเซาซีไม่ได้กลับมาด้วยเซาซีละถึงเวรเขาทำความสะอาดแล้วเหรอ ไม่ใช่ครับคุณครูรั้งตัวเขาไว้อยู่ ครูรั้งตัวเขาไว้ทำอะไรคงจะไม่ใช่ครูวิชาภาษาจีนอีกแล้วนะเธอจำได้ว่าคราวที่แล้วเซาซีเขียนอักษรผิดไปตัวเดียวสุดท้ายถูกลงโทษให้คัดอักษรตั้งหนึ่งร้อยจบ อืม คราวนี้เป็นเพราะอะไร ไม่รู้ครับคุณครูแค่ให้ไม่ให้เขากลับบ้าน เศร้าตรงสั่นศีรษะ นะคะครูรั้งตัวพี่รองไว้หลายครั้งแล้วค่ะเศร้าเป่ยเสริมขึ้นอีกด้านหนึ่ง หลายครั้งแล้วเหรอฉันนึกว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกซะอีก มู่จิงเจอเห็นสีหน้าพวกเขาก็รู้แล้วว่าตอนที่เธอไปขายซาลาเปามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแต่พวกเขาไม่ยอมเล่าให้เธอฟัง พี่รองไม่ให้บอกค่ะเศร้าเป่ยลอบมองเศร้าตรงแวบหนึ่งขณะกระซิบ เดี๋ยวฉันไปดูหน่อย ภายในโรงเรียนนักเรียนไปกันหมดแล้วเหลือแต่พวกครูที่ยังไปไม่หมด มู่จิงเจอหาห้องเรียนของเซาซีพบ เพิ่งจะเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงดังเพี้ยเพี้ยมองปราดเดียวก็เห็นครูกำลังตีเซาซีอยู่ แกจะเขียนหรือไม่เขียนเขียนเป็นหรือเปล่า มู่จิงเจอรู้จักครูคนนี้เขาชื่อจางเฟยสอนวิชาภาษาจีนเป็นครูหนุ่มคนเดียวของโรงเรียนเขาสนิทสนมกับมู่เสวียที่เป็นครูสาวคนเดียวไม่น้อยเลย เมื่อก่อนตอนเห็นหน้าก็รู้สึกว่าเขาดูสง่างามทรงภูมิ ทำไมพอลับหลังถึงน่ากลัวขนาดนี้มู่จิงเจอเห็นหน้าเซาซีแดงก่ำกำลังอดกลั้นต่อความเจ็บที่มือก็รีบวิ่งเข้าไป หยุดนะ จางเฟยหันกลับมานิ้วหน้าอะไร มู่จิงเจอเข้าไปสำรวจฝ่ามือที่บวมแดงของเซาซีทำไมตีแรงขนาดนี้เลยล่ะ เซาซีเห็นเธอแล้วก็หน้าเปลี่ยนสีรู้สึกอับอายไม่อยากให้เธอเห็นแต่เขาไหนเลยจะสะบัดมือหลุดได้ เดิมทีเซาซีก็เจ็บจนมือสั่นระริกอยู่แล้วพอสะบัดมือออกไม่ได้ก็ร้อนรนจวนจะร้องให้อยู่รอมร่อบทที่ยี่สิบเจ็ด ปกป้องเธอ เซาซีหยิ่งในศักดิ์ศรีมากยามปกติเขาถูกตีก็ไม่ร้องไห้ มู่จิงเจ๋อนึกว่าเขาเจ็บมากก็ยิ่งกระวนกระวาย ไม่ร้องนะเซาชีอย่าร้องให้เดี๋ยวพวกเรากลับไปทานยากัน คุณบอกว่าจะกลับแล้วจางเฟยถูกเมินก็มีสีหน้าน่าเกลียด วันนี้ยังคัดลายมือไม่จบก็ไม่ต้องไป มือเขาเป็นอย่างนี้แล้วยังจะจับปากกาเขียนได้ยังไง มู่จิงเจ๋อเองก็เริ่มชักสีหน้าแล้วเหมือนกัน มือไม่ได้หักทำไมจะเขียนไม่ได้ มือไม่ได้หักก็เขียนได้ตีจนกลายเป็นขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ มู่จิงเจ๋อพลันโมโหขึ้นมา คุณเป็นครูพูดแบบนี้เหมาะสมหรือคะ ก็เพราะผมเป็นครูถึงได้เข้มงวดกับพวกเขา จางเฟยเองก็โมโห คุณหมายความว่ายังไง ผมทำหน้าที่ ผมผิดด้วยเหรอ มู่จิงเจ๋อสูดลมหายใจลึกเพื่อสงบสตินี่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันที่ครูไม่อาจทำโทษเด็กรุนแรง ครูในช่วงเวลานี้สามารถทำโทษนักเรียนได้ถึงขั้นที่ผู้ปกครองสนับสนุนให้ลงโทษด้วยซ้ำ ถ้าเด็กไม่เชื่อฟังก็ดุด่าและตีได้ทำแบบนี้ถึงจะเรียนหนังสือเก่งและมีความสามารถ เธอไม่ได้บอกว่าเขาทำผิดแต่ทุกอย่างต้องมีขอบเขต ครูจางฉันไม่ได้บอกว่าการทำหน้าที่เป็นเรื่องผิด สั่งสอนเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้แล้ว แต่ตีไม่ยั้งแบบนี้ไม่ได้ฉันอยากถามว่าเซาซีทำอะไรผิดฉันจะรับผิดชอบสอนเขาเอง การตีจนเป็นขนาดนี้จะต้องหยุดได้แล้ว เธอสอนเขา เธอเป็นครูเหรือไง ท่าทางดูหมิ่นของจางเฟยชัดเจน ท่าทีแบบนี้ทำให้มู่จิงเจ๋อเปิดหูเปิดตาแล้ว ฉันไม่ใช่ครูแต่ฉันเป็นผู้ปกครอง ในเมื่อตอนนี้ฉันอยู่นี่แล้วครูกับผู้ปกครองสื่อสารกันไม่ดีกว่าหรือคะ ก็ได้ผมจะสื่อสารก็ได้ จางเฟยพ่นลมอย่างถักถาง เขาเขียนเรียงความได้เละเทะมากเขียนเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เพราะงั้นผมถึงให้เขาเขียนใหม่ ผลคือเขาทำท่าสามหาวแล้วยังไม่ยอมเขียน คราวนี้มู่จิงเจ๋อแปลกใจอย่างแท้จริง เรียงความ คุณบอกว่าเซาซีเขียนเรียงความไม่ดี ล้อกันเล่นหรือเปล่าคุณจะบอกว่าอนาคตนักเขียนชื่อดังเขียนเรียงความของชั้นประถมปีที่สองได้ไม่ดี มู่จิงเจ๋อทำหน้าตาที่อ่านได้ว่านายล้อเล่นกันหรือไงฉันไม่เชื่อหรอก ทำให้จางเฟยยิ่งอารมณ์เสียกว่าเดิม ทำไม เธอยังไม่เชื่อหรือไงหรือคิดว่าผมบิดเบือนเรื่องเอาเอง คุณส่งเรียงความของเขาให้ฉันดูหน่อยค่ะ จางเฟยแค่นเสียง ยังไม่ยอมรับอีกใช่ไหมได้ ฉันจะหาให้เธอ ชั่ววินาทีเขาก็ชะงักไป เรียงความอันนั้นของเซาซีถูกเขาฉีกทิ้งไปแล้ว มู่จิงเจ๋อมองตามสายตาเขาไปก็เห็นก้อนเศษกระดาษอยู่แถวประตู มู่จิงเจ๋อมีสีหน้าเย็นชา คุณอย่าบอกนะว่าฉีกเรียงความเขาไปแล้ว สีหน้าจางเฟยอับอายอยู่บ้างแค่นเสียงเย็นทีหนึ่ง ใช่ผมฉีกแล้วผมฉีกแล้วจะทำไม เขียนไม่ได้เรื่องก็เหมือนเศษขยะนั่นล่ะ เซาซีมองจางเฟยอย่างเย็นชาในดวงตาเปี่ยมด้วยความเกลียดชัง มู่จิงเจ๋อก็ถลึงตาใส่เขาอย่างดุร้ายแล้วเดินไปหยิบก้อนเศษกระดาษนั้นทันที ค่อยๆคลี่ออกอย่างระมัดระวัง เซาซีตัวแข็งทื่อครู่หนึ่งกระทั่งมู่จิงเจ๋อคลี่เปิดอ่านแล้วเขาทำท่าจะพูดบางอย่างแต่แล้วก็เงียบสีหน้าเปลี่ยนเป็นกระอักกระอ่วน เรียงความของชั้นประถมปีที่สองสั้นมากมู่จิงเจ๋ออ่านจบอย่างรวดเร็วพออ่านจบแล้วเธอก็หันไปหาจางเฟย ไม่สิคุณคิดว่าเขาเขียนไม่ดีเหรอ จางเฟยกำลังจะพูดก็เห็นมู่จิงเจ๋อตื่นเต้นกว่าเขาอีก เขาเขียนไม่ดีตรงไหนกันเขียนดีมากขนาดนี้เซาซีอึ้งงัน จางเฟยหน้าตาบิดเบี้ยวทันที คนทั้งสองมองหาพิรุธโกหกบนหน้าเธอแต่ไม่มีเลยมู่จิงเจ๋อพูดอย่างจริงใจ จางเฟยแค่นเสียงหึเธอว่าเขาเขียนดีหัวข้อที่ผมสั่งให้เขียนคือคนในครอบครัวเธอดูสิว่าเขาเขียนถึงใคร คุณก็ทราบสถานการณ์ของเขาเขากำพร้าพ่อแม่เขาจึงคิดรูปแบบการเขียนขึ้นใหม่นี่เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ เรียงความชั้นประถมปีที่สองนอกจากเขียนเรื่องของตัวเองก็เป็นเรื่องพ่อแม่คนในครอบครัวทำนองนั้นเซาซีไม่มีพ่อแม่เขาจึงแต่งว่าตัวเองดื่มน้ำวิเศษจนโตขึ้นเป็นพ่อภายในชั่วข้ามคืนตัวเองทำหน้าที่เป็นพ่อหนึ่งวัน ตัวอักษรมีไม่มากแต่บรรยายแจ่มแจ้งและเนื้อหาสอดแทรกความแปลกใหม่ โลกของเด็กน้อยเดิมทีก็โลดโผนโจนทะยานอยู่แล้ว เซาซียังไม่กี่ขวบก็แสดงออกถึงพรสวรรค์ด้านการเขียนแล้วนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดี มู่จิงเจ๋อแตกตื่นดีใจและนับถือมากจริงๆต้องมีพรสวรรค์ถึงจะสามารถเขียนออกมาได้ร้ายกาจขนาดนี้ มู่จิงเจ๋อไม่มีวี่แววว่าแกล้งทำเลยทำให้จางเฟยโมโห คุณมู่ที่คุณจงใจพูดอย่างนี้คุณตั้งใจยั่วโมโหใช่ไหม ฉันเปล่านะคุณพูดเหลวไหลฉันรู้สึกว่าเขียนได้ดีจริงๆ หรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่ดีเหรอ นี่เป็นแนวคิดแปลกใหม่ออกสร้างสรรค์มากด้วยนะมู่จิงเจ๋อแทบอยากจะแหวกสมองจางเฟยดูว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่เธอคลี่กระดาษในมืออย่างทนุถนอม ครูจางทีหลังคุณอย่าฉีกการบ้านเสี่ยวซีของพวกเราอีกเลย งานเขียนของเขามีคุณค่ามากคุณไม่ชอบก็มีคนอื่นชอบ แม้มู่จิงเจ๋อไม่ได้พูดอย่างแจ่มแจ้งว่าเขามีตาแต่หามีแววไม่ แต่จางเฟยไม่ได้ตาบอดเขาย่อมมองออก สีหน้ามู่จิงเจ๋อขณะมองเขาท่าทางราวกับว่าเขาทำเรื่องชั่วช้าสามานมาก จางเฟยถูกยั่วโทสะจนหายใจติดขัด เขามองมู่จิงเจ๋อแล้วมองเซาซีที่นิ่งทื่อชี้หน้าพวกเขาอย่างดุดันดีๆเหลือเกินคุณมู่คุณช่างเก่งนัก พูดแล้วก็หมุนตัวจากไปเขามั่นใจไปแล้วว่ามู่จิงเจ๋อจงใจ ท่าทีไม่เคารพครูบาอาจารย์แบบนี้เขาจะไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่นอน มู่จิงเจ๋อมองแผ่นหลังที่จากไปด้วยความขุ่นเคืองทำท่าอะไรของเขานะตัวเองมีตาแต่ไม่รู้จักเขาไทชานรสนิยมไม่ได้มาตรฐานเองยังรับฟังไม่ได้อีก มู่จิงเจ๋อรู้สึกขมขื่นใจถ้ามีครูแบบนี้อีกมากไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนที่มีพรสวรรค์ด้านการประพันธ์จะถูกกลบฝังอีกมากน้อยเท่าใด เซาซีสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเปิดปากพูดเลิกแกล้งทำได้แล้วหน้าครูไปตั้งนานแล้ว ฉันไม่ได้แกล้งทำนะฉันพูดจริงๆมู่จิงเจ๋อหันกลับมาเมื่อคิดว่าเซาซียังเด็กถูกครูไม่ยอมรับเขาคงจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เธอเน้นย้ำอย่างจริงจังเซาชีงานเขียนของเธอดีมากจริงๆเธอยังมีงานที่ถูกฉีกทิ้งอีกไหมทิ้งไปไม่ได้นะจะต้องรักษาไว้ให้ดีทั้งหมด เรียงความสมัยประถมปีที่สองของยักษ์ใหญ่แห่งวงการประพันธ์เป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากไม่ว่ายังไงต้องเก็บให้ดี เซาซีเห็นท่าทีมู่จิงเจ๋อดูจริงใจเขาดูไม่ออกว่าเธอพูดจริงหรือหลอกไปชั่วขณะงานเก่าๆไม่ได้ถูกฉีกมีแต่ครั้งนี้งานอื่นๆยังอยู่ในสมุดการบ้าน สมุดการบ้านของเซาซีถูกวางทิ้งไว้บนแท่นโพเดียมมู่จิงเจ๋อรีบไปหยิบมาเขย่าเศษชอล์กออกอย่างระมัดระวัง ห้ามฉีกทิ้งเด็ดขาด เซาซีมองหน้าเธอคุณรู้สึกว่าผมเขียนดีจริงเหรอ แน่นอนอยู่แล้วฉันจะหลอกเธอไปทำไม มู่จิงเจ๋ออยากจะอ่านมันทันทีทว่าถูกมือเซาซีดึงความสนใจไปอย่างรวดเร็วเธอเป่ามือเขาทีหนึ่งพวกเราไปใส่ยาที่มือก่อนเถอะ เซาซีหน้าแข็งเกร็งยิ่งผู้หญิงคนนี้นี่ถึงกับเป่ามือให้เขาเธอนึกว่าตัวเองเป็นแม่เขาจริงๆไปแล้วหรือไง บอกว่าจะรักษามือเขา ที่จริงแล้วไม่ได้ใส่ยาอะไรดึงใบอ้ายเฉาที่อยู่ข้างทางมาเคี้ยวแล้วก็โปะหุ้มฝ่ามือเขาเท่านั้น เมื่อมือถูกโปะด้วยใบอ้ายเฉาจึงกินข้าวไม่สะดวกมู่จิงเจ๋ออยากป้อนให้แต่เซาซีหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมยืนกรานจะกินด้วยตัวเอง เมื่อกินข้าวกันเสร็จแล้วมู่จิงเจ๋อถามขึ้นอย่างทนไม่ไหว เซาซีเธอหยิบงานอันอื่นมาให้ฉันดูอีกได้ไหม เซาซีคิดจะปฏิเสธแต่สุดท้ายยังคงพยักหน้าเขาอยากดูว่าเธอจะสามารถเสแสร้งไปได้ถึงแค่ไหน ไม่คาดว่ามู่จิงเจ๋ออ่านแล้วจะร้องอุทานว้าวเซาซีเธอสุดยอดเกินไปแล้วทำไมสมองน้อยๆของเธอถึงได้มหัศจรรย์มีความคิดสร้างสรรค์ได้ถึงขนาดนี้ เซาซี